สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า ในเวลานี้นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะว่าไพ่ของบีนะคะ จะให้คำตอบอะไรกับเราได้บ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ บีก็อยากจะบอกว่าเป็นการดูโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ พลังงานดีๆ รับกลับไปนะคะ ถ้าหากเจอพลังงานที่ไม่ดี รู้สึกว่าฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็ทิ้งมันเอาไว้ตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องเก็บกลับไปนะคะ อย่าถือเป็นจริงเป็นจังมากจนเกินไปนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ไม่ซีเรียสค่ะนะ ไม่ซีเรียสนะคะ ฟังไว้เป็นคำแนะนำนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะคะ ไม่จริงจังนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยค่ะ มาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณเป็นแบบไหนนะคะ สามไม้นะคะ 10ถ้วย The Star ทำไมรู้สึกว่า วันนี้ไม่ค่อยมีความสุขเลยค่ะ แต่บีว่าคุณน่ะกำลังรอคอยข่าวคราวจากทางไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักนะ เหมือนกับว่านะคะ รอคอยการเดินทางอะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่มันเหมือนกับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึกว่าวันนี้ไม่ค่อยสดชื่นเลยนะคะ ความสุขมันหายไปอะนะ แล้วก็ แรงบันดาลใจนะคะ ก็หายไปด้วยนะในวันนี้อะรู้สึกว่าคิดอะไรก็ไม่ค่อยออกนะคะในวันนี้นะแล้วก็ ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้แบบ เรียบร้อยเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะคะบีมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ ถ้าไม่คิดอะไรเยอะเยอะเยอะๆในเรื่องของส่วนตัวของตัวเองอะค่ะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีมากๆแต่พอเวลาคิดอะไรเยอะๆนะคะเรื่องของตัวเองอะ ที่ทำให้คุณเครียดอะคุณจะแบบว่าคิดอะไรแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะมักจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นบีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะ พอดูแล้วน่ะไม่ค่อยมีความสุขนะคะเราไปดูซิว่าพลังงานฝั่งของเขานะคะเป็นแบบไหน Temperance นะคะ 5ไม้นะ กลับหัวนะ แล้วก็ 7ถ้วยนะคะ โอเค ต้องบอกว่าพลังงานฝั่งของเขาน่ะก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าในตอนนี้นะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถควบคุมบางสิ่งบางอย่างได้ในชีวิตของเขานะคะ มันมีการขาดความสมดุลน่ะในชีวิตของเขาอะนะ เขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้เป็นไปตามสิ่งที่เขาตั้งใจเอาไว้ได้นะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ในตอนนี้เขามีความรู้สึกว่า เขารู้แล้วว่าเขาจะจัดการยังไง เขารู้แล้วว่าเขาจะเริ่มจากตรงไหนก่อนนะคะ เพราะว่าไพ่5ไม้ที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ เหมือนกับว่าในตอนนี้นะ เขาอะ คิดได้แล้วจริงๆค่ะ ว่าเขาจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาพร้อมๆกันแบบนี้ ในชีวิตของเขาได้อย่างไรนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ย ก่อนอื่นเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าเขาเองจะต้องออกมาจากจินตนาการก่อนนะคะ เหมือนเขาแบบอันนู้นก็อยากทำ อันนี้ก็อยากทำนะ มีเรื่องที่อยากทำเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่เขาเหมือนกับว่าไม่สามารถจัดการเวลาได้นะคะ ไม่สามารถที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองอะมันมีความสมดุลได้ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเขาก็จำเป็นต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็ เลือกทำแค่บางอย่างเท่านั้นที่สามารถจะเป็นจริงได้ในตอนนี้นะคะ พลังงานของเขาเนี่ยเป็นประมาณนี้นะคะ ดูแล้วเจ้าโปรเจกต์มากๆเลยนะคะ มีหลายอย่างให้อยากทำเยอะแยะเลยอะ แต่ในตอนนี้คือเขาสามารถที่จะ แก้ไขสถานการณ์ของตัวเองได้แล้วนะ ถึงแม้ว่าจะเป๋มาก่อนนะคะแต่ตอนนี้คือฟื้นแล้วนะคะ สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงแล้วนะ แล้วก็เหมือนกับว่ามีคนช่วยด้วยนะคะ เขาน่าจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ หรือว่าได้เพื่อนเรียนที่ดีอะไรแบบนี้นะ ดูแล้วมีคนเข้ามาช่วยอ่ะ มันเลยทำให้เขาแบบ มองเห็น เส้นทางข้างหน้าได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วมาดูซิว่าสถานการณ์ในตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทำไมขึ้นมาก็เป็น1เหรียญกลับหัวเลยล่ะ ปล่อยมือกันไปแล้วเหรอคะ ราชินีถือดาบนะ ราชาถือถ้วย มีคนเจ้าชู้ใช่ไหมในความสัมพันธ์นี้น่ะ มีคน ไม่แก้ปัญหาเนาะ ถ้าจากที่บีเห็นตรงนี้นะ สถานการณ์อันนี้นะคะที่ขึ้นมาเนี่ย บีเห็นใบแรกแล้วสถานการณ์มันไปทางไหนไม่ได้เลยค่ะ คุณปล่อยมือกันไปแล้ว แล้วก็การปล่อยมืออ่ะมันก็ฝืนใจด้วยนะ เหมือนกับว่าไม่ได้อยากจะปล่อย แต่มันมีปัญหาครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง มีปัญหาความเจ้าชู้ของคนหนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้ นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าแก้ไขปัญหาแล้ว แต่มันก็แก้ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันหมดความหวัง แล้วก็มีการเอาชนะกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในวันนั้น แล้วในตอนนี้ก็คือนิ่งเงียบนะคะ หนักสุดก็คือจบกันไปแบบไม่คุยกันเลยจริงๆอะนะคะ แต่บางคนก็คือแค่ปล่อยความสัมพันธ์นี้เอาไว้เฉยๆนะคะ ยังไม่แก้ไขอะไรนะ เพราะจากที่บีเห็นตรงนี้อะค่ะ ราชินีถือดาบอะ ที่ขึ้นมาตรงนี้น่ะเหมือนกับว่าก็ยังอยากคุยนะคะ ก็มีคนยังอยากคุยอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แต่อีกหนึ่งคนไม่พร้อมคุยค่ะนะ ราชาถือถ้วยไม่พร้อมคุยนะคะ ราชาถือถ้วยยังไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงนะคะ ก็ไม่รู้นะว่าพลังงานของใครนะคะ ที่เป็นคนที่ทำตัวไม่น่ารักในความสัมพันธ์นี้น่ะ แต่อีกหนึ่งคนน่ะอยากที่จะคุยค่ะ นะคะ แต่การที่เงียบกันไป การที่จบกันไป เป็นการฝืนใจตัวเองนะ รู้สึกว่ามันคงดีที่สุดสำหรับสถานการณ์ในตอนนั้นนะคะ แล้วมาดูซิว่าในเวลานี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะ เขาคิดเยอะนะคะ ใบแรกขึ้นมาก็เป็น9ดาบเลยนะ เขาคิดเยอะค่ะ กังวลค่ะ รู้สึก เหมือนปัญหามันรุมเร้ามากๆเลยอะนะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่กระวนกระวายใจด้วยนะคะ ถ้าเขาเป็นคนทำตัวไม่น่ารักในความสัมพันธ์นี้ บีอยากจะบอกว่าในตอนนี้เขาทุกข์มากค่ะ เขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะแก้ไขปัญหาที่มีกับคุณน่ะยังไงนะคะ แล้วก็เขาเองอะเหมือนกับว่านะในตอนนี้ถึงแม้ว่า เขาจะยังไม่สามารถที่จะแก้อะไรได้ก็ตามอะแต่ตัวของเขาเองอะ ก็มีความคิดอย่างนึงนะว่าอยากจะให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะแต่เนื่องจากว่าตัวของเขาเองอะ ทำให้คุณผิดหวังเสียใจนะถ้าเป็นกรณีนี้นะคะ เขาก็มีความกังวลในใจนะคะแล้วก็เจ็บปวดในใจแล้วก็เป็นทุกข์ก็ยังไม่แน่ใจได้ว่าระหว่างคุณกับเขาน่ะมันยังสามารถนะคะ ที่จะเป็นกันและกันได้อีกหรือเปล่านะคะเพราะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ เขาเองก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณเขาเองก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะมาพูดอะไรให้คุณเข้าใจในตัวของเขานะคะ เขายังหนีปัญหาอยู่เขายังหลบปัญหาอยู่นะแล้วเขาก็มีความรู้สึกกังวลในใจเหมือนกันแหละ แต่นะคะ เขารู้สึกว่าที่ผ่านมาน่ะ ทำไมบีรู้สึกว่าเขาไม่สำนึกเลยก็ไม่รู้นะเขาเสียใจนะแต่ว่าเขายังไม่สำนึกนะคะ บีอ่านตามหน้าไพ่นะคะทุกคนแต่ไพ่ในวันนี้คือบีบอกเลยนะว่า พลังงานอาจจะไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าไม่โอเคที่จะฟังต่อก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะบีบอกเลยนะเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้อ่ะบอกได้เลยนะว่าไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ เพราะบีว่าเขาเสียใจอ่ะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณอ่ะแต่เขายังไม่สำนึกในสิ่งที่เขาทำนะคะจริงๆเนี่ยไพ่ที่ขึ้นมาน่ะต่อจากตรงนี้ค่ะ เขายังไม่สำนึกจริงๆกับสิ่งที่เขาทำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ เขายังไม่คิดที่จะแก้ไขอะไรทั้งนั้นค่ะ เขายังไม่คิดที่จะแก้ไขอะไรจริงๆเขายังต้องการปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบนี้ นะคะเขายังต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันนิ่งอยู่แบบนี้ค่ะ ยังไม่อยากจะขยับเพราะเขายังไม่รู้ว่าเขาต้องทำยังไง นะคะเพราะไพ่ขึ้นมาใบแรกมันเป็นความกังวลก็จริงแหละนะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณอ่ะมันเป็นความกังวลขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก แต่ไพ่ใบอื่นๆที่บีเปิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ10ใบตรงนี้บอกได้เลยว่าเขายังไม่ได้สำนึกนะแล้วเขาก็ยังไม่ได้รู้สึกแบบ ว่าเขาจะต้องทำอะไรอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะบีบอกได้เลยนะว่าความรู้สึกในวันนี้นะคะ ที่เขามีต่อคุณในตอนนี้น่ะมันเป็นอะไรที่เขาเองนะคะ ยังไม่ได้อยากจะแก้ไขจริงๆบีก็ไม่ได้อยากจะพูดซ้ำนะคะทุกคนแต่ไพ่อะเขาขึ้นมาแบบนี้อะแล้วหน้าไพ่มันเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ ทั้ง9ใบที่ขึ้นมาต่อจากไพ่9ดาบใบแรกอะค่ะ แต่ตัวของเขาเองน่ะ คิดนะหลังจากที่นะคะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณน่ะมันเป็นความรู้สึกคิดเยอะใช่ไหมแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ว่าคิดเยอะแต่ยังไม่ทำอะไรแต่เขามีความคิดหนึ่งอย่างนะคะว่า ถ้าสามารถผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปได้สักพักหนึ่ง ตัวของเขาเองนะคะมีความรู้สึกว่า เขาก็อยากจะแก้ไขสถานการณ์เหมือนกัน แต่บีบอกได้เลยนะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ไม่มีอะไรเลย นอกจากความนิ่งเฉยนะคะแล้วการคิดถึงในวันที่เขาทำให้คุณเสียใจ แค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยเดี๋ยวบีจะเปิดเพิ่มให้อีกนะคะ พอดูแล้วเราไม่ได้อะไรเลยค่ะในวันนี้อ่ะ ไม่ได้พลังบวกเลยนะในวันนี้อ่ะ บีก็อยากจะอ่านให้ออกมาดีๆอ่ะนะแต่ดูแล้วอ่ะทิศทางไม่ดีเลยจริงๆอ่ะ เขามีแต่จะปล่อยนะคะความสัมพันธ์นี้ แต่ในอนาคตไกลๆอ่ะเขาก็อยากเคลียร์ใจกับคุณนะ จริงๆค่ะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขานะคะ แต่มันค่อนข้างนานหน่อยนะการติดต่อสื่อสารของเขานะคะ มันไม่ได้มาเร็วนะแต่มันจะมีการติดต่อสื่อสาร อาจจะประมาณสัก8 สัปดาห์8 วันนะไม่น่าใช่ ถึงเขาเสียใจก็จริงนะแต่ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะเขาก็ไม่ได้พร้อมเคลียร์ค่ะ เพราะฉะนั้นไพ่การติดต่อสื่อสารขึ้นถึงแม้ว่ามันจะเป็นไพ่8ไม้ที่บ่งบอกถึงการติดต่อสื่อสารที่รวดเร็วแต่บีมองว่ามันไม่เร็วเพราะประกอบกับไพ่ใบอื่นๆน่ะ มันช้านะคะเพราะฉะนั้นบีให้ไปเลย8สัปดาห์ อย่างต่ำนะ8สัปดาห์นะคะ จริงๆค่ะเพราะในตอนนี้คือเขาเองก็ยังไม่ได้พร้อมจริงๆที่จะคุยกับคุณ นะคะแต่เขามีความคิดล่ะ มีความคิดมีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะติดต่อสื่อสารและเคลียร์ใจกับคุณ ราชาถือไม้นะคะแต่เขาก็คือยึดความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง นะคะ ก่อนหน้านี้นะเขาทำอะไรกับคุณไว้อะเขาก็ยังไม่ได้สำนึกทั้งหมด นะคะแต่เพียงแค่คิดเยอะในเรื่องของคุณ นะคะแค่คิดเยอะในเรื่องของคุณเท่านั้น แต่จากที่บีเห็นตรงนี้ต้องบอกว่า ความคิดถึงที่เขามีให้กับคุณอะ มันมีนะคะแต่ว่ามันน้อยมาก เพราะมันเกิดจากการที่เขาเองอะเป็นคนที่เจ้าชู้ด้วยเนาะบีมองว่าเขาเป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจนะ เพราะฉะนั้นนะคะบีขอพูดเลยก็แล้วกันว่าเขาทำให้คุณอะรู้สึกผิดหวังเสียใจกับเขาเพราะเขาเป็นคนที่เจ้าชู้เป็นคนทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันต้องจบ แล้ว ความสัมพันธ์เนี้ย ก็เป็นอะไรที่เขาเองอะเมื่อได้อยู่คนเดียวอะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณอะอย่างที่บีพูดไปแล้วนั่นแหละ ว่าเขาเสียใจแล้วก็คิดเยอะ แต่เขาก็ไม่ได้คิดที่จะแก้ไข เพราะเขายังไม่ได้มองว่าตัวเองผิดแบบ 100% อะ เขายังเชื่อมั่นในตัวเองอยู่นะคะ เขามีความมั่นอกมั่นใจว่าตัวเองทำถูกต้อง ถึงแม้ว่าเขาจะคิดเยอะแล้วอยากที่จะแก้ไขทุกอย่างอยากจะเคลียร์ใจกับคุณอะแต่บีว่านะการเคลียร์ใจกันอะก็น่าจะทะเลาะกันมากกว่าที่จะตกลงกันได้อะค่ะ เพราะดูแล้วมันไม่มีความหวานเกิดขึ้นเลยนะในความสัมพันธ์เนี้ยในไพ่ในวันนี้นะคะ เพราะเอาจริงๆแล้วน่ะตัวของคุณเองอ่ะก็เป็นคนที่ชัดเจนอ่ะใช่ไหมคะตัวของคุณเองเป็นคนที่ชัดเจนเขาอะรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ชัดเจนมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่เขาเองก็รู้สึก กังวลใจอะในการที่จะพูดคุยกับคุณตรงๆ เพราะว่าเขาทำผิด เขาก็เลยไม่กล้าที่จะพูดกับคุณตรงๆเพราะฉะนั้น ไพ่ก็เลยขึ้นมาว่าเขารู้สึกแล้วว่าเสียใจเขารู้สึกแล้วว่าเขา กังวลใจ แต่มันก็ยังไม่ได้มากพอให้เขาแบบแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณในตอนนี้มันเป็นความรู้สึกที่เขายังไม่อยากขยับ นะคะบีก็ไม่รู้จะอ่านให้ยังไงเลยนะเนี่ยเพราะไพ่ออกมาแบบนี้หมดเลยอะ ไพ่เดอะซันก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้ด้วยนะมันไม่ได้มีความสุขแล้วนะในความสัมพันธ์นี้อะ จริงๆค่ะ เขาไม่พร้อมคุยเลยจริงๆ นะคะเขาไม่พร้อมคุยเลยจริงๆบีบอกได้เลยนะว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าพลังงานตรงกับใครนะคะความสัมพันธ์นี้การที่จะกลับมาแล้วคบกันได้แบบราบรื่นอะ น้อยมากนะคะเพราะว่าเขาไม่เปลี่ยนนิสัยนะในความสัมพันธ์ในวันนี้นะคะเขาเคยทำให้คุณเสียใจแบบไหนเขาก็จะยังทำแบบนั้น ต่อให้คุณเคลียร์ใจกันแล้วนะคะ ก็ยังจะเป็นเหมือนเดิมแต่บีมองว่าการที่เขาอยากจะคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งน่ะ น่าที่จะอยากจะเคลียร์ใจกับคุณ แต่ไม่ได้อยากที่จะกลับมาหากันมันน่าจะเป็นแบบนี้นะ พอดูแล้วมันเหมือนกับว่า มันไม่เหลือเยื่อใยแล้วอะ มันไม่เหลือเยื่อใยในการที่จะกลับมารักกันนะคะ เพราะเอาจริงๆนะ คุณเองอะเป็นคนที่ชัดเจนมากๆตัดก็คือตัดจบก็คือจบ และเขาเองอะก็เป็นคนที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันพัง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณอะ คือการที่เขาจะติดต่อมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งเพื่อเคลียร์ใจ เพราะในวันนั้นอาจจะไม่ได้เคลียร์ใจกัน นะคะแต่จะได้คบกันไหม ขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าคุณจะตัดสินใจยังไงเมื่อวันที่เขาติดต่อมา เพราะจากที่บีเห็นนะ มันไม่เหลือเยื่อใยดีๆแล้วอะนะคะมันมีแต่ความทุกข์ใจ โอเคเนาะเท่านี้พอนะคะพอไพ่พลังงานคือ วันนี้บีต้องขอโทษจริงๆนะแต่ว่าไพ่ออกมาเป็นแบบนี้นะคะบีก็อ่านแล้วบีก็ไม่ได้สบายใจหรอกนะคะทุกคน ก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้นะคะแต่เมื่อพี่เขาออกมาแบบนี้แล้วก็ต้องเคารพ นะคะเคารพการตัดสินใจของไพ่ที่เขาจะออกมาพูดแบบนี้ในวันนี้นะคะ บีก็ต้องขอโทษที่ทำให้คุณไม่สบายใจนะ โอเคแล้วมาดูซิว่านะคะพี่นางฟ้า อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ บีเอาสำรับนี้ดีกว่านะคะ อ่ะมาดูคำแนะนำนะคะ จากไพ่สำรับนี้นะเขาจะแนะนำกับคุณว่าอย่างไรบ้างนะคะ ฟังเราไม่สบายใจบีต้องขอโทษจริงๆนะบีก็ไม่ได้สบายใจในการอ่านนะ แต่บีไม่สามารถที่จะบิดเบือนได้อ่ะ เข้าใจกันด้วยนะคะขอความเห็นใจนะคะเนี่ยอ่ะ ไพ่บอกว่าคุณน่ะมีทางเลือกเสมอนะคะ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดหรอก สงบปากสงบคำเอาไว้นะคะ พูดเฉพาะในสิ่งที่ควรจะพูดค่ะอะไรที่เรารู้สึกว่าเราพูดไปแล้วมันไม่มีประโยชน์เราก็ไม่ต้องพูดมันออกไปนะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ให้กับชีวิตของคุณนะคะถึงแม้ว่า เส้นทางความรักมันจะไม่ราบรื่นนะคะอย่าเพิ่งยอมแพ้นะ มันจะดีกว่าที่คุณคิดเอาไว้ซะอีกนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้นะเส้นทางในวันข้างหน้าจะดีกว่านี้นะคะทิ้งอดีตไว้ข้างหลังซะนะคะ พี่เขาบอกแบบนี้นะทิ้งอดีตไว้ข้างหลังซะปล่อยมันไปนะคะ เธอจะได้ในสิ่งที่เธอเชื่อนะคะคุณเชื่ออะไรคุณจะได้แบบนั้นนะคะคุณรู้สึกอย่างไรคุณจะได้แบบนั้นนะคะ จงเชื่อในเซนส์ของตัวเองนะ ทั้งหมดที่คุณมีคือปัจจุบันขณะเท่านั้น ไพ่ใบนี้บีบอกเลยนะว่า พี่เขาน่ะนะคะ ต้องการให้คุณน่ะอยู่กับปัจจุบันของคุณ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วมองไปที่อนาคตของคุณเท่านั้นค่ะทิ้งอดีตเอาไว้ข้างหลังคุณไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปใส่ใจแล้วนะคะกับอดีตที่มันทำให้คุณทุกข์ใจแบบนี้นะคะก้าวไปข้างหน้านะคะ ใช้พลังแห่งจินตนาการของคุณนะคะที่จะดำเนินชีวิตของคุณนะคะให้ก้าวต่อไปนะคะเพื่อที่จะได้เจออนาคตที่มันสดใสมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มันไม่ปลอดภัยนะสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คุณทำดีที่สุดแล้วนะ เลิกยึดติดกับผลได้แล้วนะคะ คือคุณน่ะเสียใจอันนี้บีเข้าใจมากๆเลยค่ะเพราะดูแล้วน่ะเขาก็ไม่ได้สำนึกผิดอะแต่เขาแค่รู้สึกว่าเสียใจนะคะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในเวลานี้น่ะเขารู้สึกเสียใจแต่เขาก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะแก้ไขนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง เสียใจกับเขาอีกนะคะเดี๋ยวบีจะเปิดให้อีกสัก3ใบนะ หยุดกังวลเรื่องนี้ได้แล้วนะคะ จัดการกับความกลัวของตัวเองให้ได้ และก้าวต่อไปนะคะ ใบสุดท้าย อย่าตำหนิใครเลยนะคะ ให้อภัยกับทุกอย่างค่ะ ไม่ต้องไปตำหนิอะไรก็ตามนะคะ เรื่องมันผ่านไปแล้วปล่อยให้มันผ่านไปค่ะ เดินไปข้างหน้าในชีวิตของคุณนะคะ ด้วยความมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าคุณจะได้เจอกับรักแท้รักดีๆนะคะ รักที่เป็นของคุณรักที่ไม่ต้องแชร์กับใครนะคะ เพราะบีอยากจะบอกว่า คุณจะได้เจอกับอะไรที่มันดีกว่านี้อะนะคะ โอเค แล้วเรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้าง ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ธาตุลม เมถุนตุลกุม ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ส่วนราศีกุม ราศีธนู ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีมังกรค่ะ โอเค ครบแล้วนะคะ ครบแล้วนะ นี่ก็คือ Random ของเราในวันนี้นะคะ บีเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ถ้าเรื่องราวจากหน้าไพ่นี้ตรงกับคุณนะ บีก็เอาใจช่วยนะคะ ขอให้คุณผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดี แล้วขอให้คุณได้เจอกับรักดีๆนะคะ ในเร็ววันนะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ